พี่บอยครับขอสิบจังหวัดที่น้ำท่วมขังมากที่สุดในประเทศไทยครับ
ได้เลยครับแล้วคุณล่ะครับตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณเจอเหตุการณ์น้ำท่วมมากแค่ไหน หนักแค่ไหน และคุณใช้ระยะเวลาอยู่บนถนน นานแค่ไหนกว่าจะกลับถึงบ้าน กว่าจะได้กลับไปพักผ่อนมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับ และจังหวัดไหนครับที่คุณอยู่และน้ำท่วมขังมากที่สุดครับ อันดับ สิบ จังหวัดที่น้ำท่วมขังมากที่สุดในประเทศไทยนะครับนั่นคือจังหวัดอุดรธานีครับมีน้ำท่วมขังถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับอันดับ เก้า จังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีน้ำท่วมขังถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับอันดับ แปด เมืองหลวงของภาคเหนือนะครับนั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ครับมีน้ำท่วมขังถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับอันดับ เจ็ด จังหวัดสงขลาครับมีน้ำท่วมขังถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อันดับ หก จังหวัดภูเก็ตมีน้ำท่วมขังถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับอันดับ ห้า เมืองหลวงภาคตะวันออกนะครับจังหวัดชลบุรีครับมีน้ำท่วมขังถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์อันดับ สี่ ปริมณฑลของเราเข้ารอบมาแล้วนะครับนั่นคือจังหวัดปทุมธานีครับมีน้ำท่วมขังถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับอันดับ สาม จังหวัดสมุทรปราการครับปริมณฑลอีกหนึ่งจังหวัดนะครับมีน้ำท่วมขังถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับอันดับ สอง ปริมณฑลอีกเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือจังหวัดนนทบุรีครับมีน้ำท่วมขังถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และอันดับ หนึ่ง จังหวัดที่มีน้ำท่วมขังมากที่สุดในประเทศไทยนะครับนั่นคือจังหวัดกรุงเทพมหานครครับมีน้ำท่วมขังถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับและกรุงเทพมหานครนะครับยังใช้เวลาเฉลี่ยนะครับในการที่จะระบายน้ำออกนะครับสูงถึง สี่จุดสองเจ็ด ชั่วโมงเลยครับหรือ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนั่นเองครับแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมา สามสี่ วันที่ผ่านมาที่ฝนตกหนักถล่มกรุงเทพปริมณฑลขนาดนี้คุณอยู่บนถนนกี่ชั่วโมงและพิกัดที่คุณอยู่คือถนนเส้นไหนมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ